ราศีกรกฎ ด้านการงานของชาวราศีกรกฎ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การค้าขาย การประชาสัมพันธ์ ถือว่าช่วงนี้กำลังไปได้สวยทีเดียวค่ะ หากคุณเริ่มจะมีการลงทุนเพิ่ม ก็ขอให้เตรียมใจรับงานใหญ่ที่เข้ามาค่ะ ด้านการเงิน ช่วงที่คุณต้องการขอหรือหยิบยืมใคร ในกรณีที่คุณอาจมีเหตุจำเป็นต้องใช้ คุณอาจจะเสียหน้ากับคนใกล้ชิดที่ต้องคอยขอความช่วยเหลือค่ะ ความรัก ความรักสำหรับคนโสด ระยะนี้หากคุณเปิดใจกับใคร ก็อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะดีกับคุณเสมอไปค่ะ ควรอยู่ในระยะกลางๆ เพราะหากคุณเข้าไปล้ำเส้นเขามากไป อาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจได้ค่ะ ท่านต้องการดูดวงกับอาจารย์รตีแบบส่วนตัว ผ่านแอปพลิเคชัน LINE สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 094-354-5445